พี่น้องพี่น้องมามาพี่น้องนี่นะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ เรามาพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง ปลาแซลมอนหมกหม้อพี่น้อง ใส่ผักหลายๆพี่น้อง ใส่ผักเยอะๆนะคะ วันนี้พริกแกงเราใช้บดเอานะพี่น้อง อืมพริกในสวนนี่แหละพี่น้อง พี่ใบปั้นเอาหมดเลยปั้นกับ ข่ากับตะไคร้ปั้นใส่กันหมดเลยพี่น้อง เนื่องจากว่ามันมีพริก ชิ้นใหญ่นะพริกเม็ดใหญ่ตำบ่แหลกพี่น้อง เราก็เลยเอามาบดรวมกันนะคะบดใส่กันเลยพี่น้องมามา กวาย มายายเอิ้นยากเลยพี่น้อง อย่างแซ่บนี่นะ พี่น้องกินนิดเดียวไม่ได้พี่น้อง Bai Buriram ต้องกินเป็นกะละมังพี่น้อง สูตร Bai Buriram นะคะ กินเป็นกะละมังบูเจ้านะคะพี่น้องกินน้อยๆมันจะไปอิ่มได้อย่างใดพี่น้องต้องกินเถอะให้มันอิ่มนะคะพี่น้องกินพออิ่มบ่ต้องกินนะคะ หมกปลานี่เลิศสมันแต่นนะพี่น้อง หอมเครื่องเทศข่าตะไคร้ผักในสวนพี่น้องผักปลอดสารพิษในสวนเราเองนะพี่น้อง ซิมก่อนเด้อซิมก่อนมันฮ้อน ทำเสร็จใหม่ๆพี่น้อง เสร็จใหม่ๆเนี่ย อร่อย perfect นะ delicious นะเพื่อน วันนี้ก็ทำสเต็กให้คุณสา เพิ่นกับมักหลายพี่น้องเออ พวกกับมักหลายพี่น้อง ใส่ผักเยอะๆนะพี่น้องบ่แม่นแต่มันฝรั่งทอดเด้พี่น้อง มันฝรั่งนะ เราต้มก่อนนะเพื่อน เราต้มก่อนแล้วจะอันไปยะดาดในกระทะซื่อๆดอก พี่น้องเอาไปดาดในน้ำมันที่ฮ้อน อัน อันย่างเนื้อแค่นั้นแหละพี่น้องให้มันหอมพี่น้องอืม แล้วก็มีข้าวโพดต้มนะคะแล้วก็ ผักสลัดนะคะ น่ะแซ่บนะไว้บ่อยากสิเว้า อืม บ่อยากสิเว้าพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเป็นแต่อาหารไทยเด้อพี่น้อง อาหารฝรั่งก็ทำได้นะคะให้แต่ว่าขอร้องนะคะ สูตรสามีขอร้องนะคะ อยากกินหยังก็บอกให้ขอร้องนะคะอืม ให้ request มาสิเฮ็ดให้นะคะแต่ว่าพื้นว่า ถ้ามันหา มันหา หาแนวมาเฮ็ดให้กินได้ก็สิเฮ็ดพี่น้อง อาหารไทยบางอย่างก็หาแนวมาเฮ็ดกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย แบบว่าต้ม ต้มบักโต้นน่ะพี่น้อง อืม ต้มบักโต้นน่ะ พี่ใบอยากกินต้มบักโต้นน่ะ ใส่ไก่น่ะพี่น้อง มันก็บ่มีบักโต้นพี่น้องเออ ก็เลยบอกใจตัวเองนี่บอกใจนี่แหละนะ อย่าไปอยากกินมันเถาะแนวมันบ่มีพี่น้อง จงพอใจในสิ่งที่เรามีนะพี่น้อง อันใดที่เราไม่มีก็บ่ต้องไปอยากมันพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มี